ครับทุกคนสวัสดีครับก็ ผมก็ อยากจะมาเล่าเรื่องการเริ่มการออกกำลังกายตะกี้สักนิดนึงนะเพราะว่าวันก่อนยังเล่าไว้ไม่จบ ก็คือว่า ก็พูดถึงในวัยทำงานแล้วก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ในวัยทำงานแล้วก็เหมือนที่เล่าให้ฟังว่าก็คือ เราก็ เห็น เพื่อนร่วมงานเรามีพุงที่ยื่นแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเริ่มออกกำลังกายนะก็เลยเริ่มเดิน เดินแล้วก็เดินบ้างวิ่งบ้างอะนะใช้เวลาอยู่ประมาณสักปีสองปี จนเราติดวิ่งอะนะ เป็นคนที่ติดวิ่งเลยตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าติดวิ่ง คือวิ่งทุกวันนะ บางทีฝนตกก็ยังไปวิ่งต้องวิ่ง ก็คือว่ามีเจตนาที่เดียวในว่ายังไงก็ต้องวิ่งให้ได้ทุกวัน ก็ติดวิ่งครับวิ่งเฉลี่ยประมาณวันเกือบ10โลทุกวัน10โลนะทุกวันนะ จนผอมนะ ผอมแห้งแห้งรู้สึกว่า พอเราติดวิ่งแล้วเรา บวกกับเราไม่รู้เรื่องโภชนาการมันจะทำให้เราผอมเพราะว่าคนวิ่งนี่มันใช้ร่างกายเยอะนะใช้ร่างกายมันทำให้ รู้สึกว่ามันจะแห้งลงหน่อย ถ้าเกิดว่า ก็ทำให้เรารู้สึกว่า ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกก็ยังชอบอยู่นะเพียงแต่ว่าช่วงหลังก็ มีกระแสเรื่องจักรยานก็ไปปั่นจักรยานมา ก็จริงๆแล้วผมก็ ที่เอามาพูดเรื่องของการเริ่มออกกำลังกายนี่เพราะว่า ผมอยากจะ ให้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคิดว่าการออกกำลังกายนี่มันเริ่มได้นะมันเริ่มได้จริงๆนะคือว่าไม่จำเป็นไม่จำกัดว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะ เพราะถ้าเราเริ่มได้ก่อนมันจะทำให้เรา มีก็เรียกว่าสุขภาวะของโภชนาการของสุขภาพที่ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น ระบบการไหลเวียนของเลือดนะแล้วก็สุขภาพโดยเฉพาะ ถ้าเราออกกำลังกายประเภทแอโรบิกนะ จะทำให้สุขภาพปอดเราดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีอายุที่มากขึ้นนะคนที่อยู่ในวัยที่อายุมากขึ้นสัก50-60ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีภาวะที่เขาเรียกว่าโรคเกี่ยวกับโรคปอดแล้วก็ถุงลมเพิ่มเข้ามานะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะไม่คิดว่ามันมีนะแต่ว่าผมได้สัมผัสเองกับ พ่อของผมป้าของผมนะคือแกก็ พอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะมีโรคเกี่ยวกับโรคถุงลมโรคปอดนะถึงผมไปโรงพยาบาลผมก็จะเจอว่า มีคนที่อายุมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของปอดแต่ว่าผมว่าถ้าเราดูแลเรื่องการออกกำลังกายนะจะทำให้สุขภาพปอดเราดีขึ้นนะหมายถึงว่า ทำให้ระบบการหายใจเราแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อปอดเนี่ยผมว่านะมันก็มีส่วนเยอะนะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยากจะเชิญชวนเลยนะว่าการออกกำลังกายมันเริ่มได้นะผมอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น อยู่ในวัยไหนก็ไม่ว่านะ ให้มีการออกกำลังกายนะ ถ้าทำได้ทุกวันก็ดีนะถ้าทำไม่ได้ทุกวันก็ หาอะไรทำที่มัน อาจจะ ใกล้ๆตัวเราก็ได้นะผมว่าการออกกำลังกายนี้ไม่ต้องไปสนามก็ได้นะบางคนก็ ออกกำลังกายที่บ้านเยอะแยะนะแต่ว่าคนที่มีความตั้งใจจริงนะ ผมออกกำลังกายที่บ้านหุ่นดีเยอะแยะ <laughs> ผมดูใน Facebook กลุ่มที่เขาเรียกออกกำลังกายในบ้านนะ โอ้โหหุ่นเปรี้ยๆกันเยอะแยะ ก็ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ผมก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะก็ทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะ ก็อย่า ละเลยในเรื่องของสุขภาพนะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ากินดีได้ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมันก็จะช่วย เขาเรียกว่า สร้างสมดุลให้เราได้นะ ครับก็ ทุกวันนี้ผมก็ ใช้ออกกำลังกายแบบ ก็เปลี่ยนจากการวิ่งมานะแล้วก็มาช่วงหลังๆก็เมื่อก่อนก็วิ่งแล้วก็ไปเข้ายิมเข้าฟิตเนสบ้างละแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเล่นให้มันเป็นกล้ามที่เป็นกล้ามเนื้อที่มันใหญ่โตเพราะว่า ผมเองก็อายุเริ่มจะอายุมันเยอะแล้วนะจะ50แล้วก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้การสร้างกล้ามเนื้อให้มันดูแบบหุ่นบึกๆนะเพราะ ว่าถ้าทำอย่างนั้นมันต้องใช้เวลาแล้วก็ เพราะว่าเราอายุขนาดเรามันใช้มันทำได้แต่ว่ามันผมว่าต้องใช้ ต้นทุนเยอะๆทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็การกินที่สมบูรณ์ขึ้น ผมก็เลยเน้นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมากกว่าช่วงนี้ก็จะไปเล่นเป็น กีฬาฟุตซอลนะ สนุกครับ <laughs> จริงๆผมนี่เล่นกีฬาฟุตบอลไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าคือสมัยเด็กผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะ เคยผมจำได้สมัยผมอยู่ประมาณ อยู่ในวัย ก็เรียกว่าวัยรุ่นวัยประถมอะไรนี้ผมก็จะตามพวกพี่ๆแถวๆบ้านก็ไปเล่นฟุตบอลพลาสติกกันนะเล่นฟุตบอลพลาสติกนะเขาจะเล่นก็เรียกโกนหนูนะ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่ว่าผมก็ไปหน้าที่ผมก็ค่อยไปเฝ้าประตูนะ <laughs> พวกพี่ๆที่บ้านเขาจะให้ผมเป็นคนเฝ้าเพราะผมเล่นไม่เป็นนะผมก็จะค่อยยืนเฝ้าประตู ก็ มันก็สนุกแบบอีกแบบนึงนะแต่ว่าพอเราก็ไม่ได้ติดใจกับกีฬาฟุตบอลจนมาผมไปออกกำลังกายที่สนามที่หาดใหญ่นะเป็นสนามกีฬา2ที่เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ทำไว้ที่ อยู่หลังโรงเรียนช่างกลนะใกล้ๆโรงเรียนช่างกลเนี่ยนะเขาไม่เรียกหลังมันอยู่บริเวณหน้าวัดปากกิม เป็น ถนนพลวิชัยซอย4นะถนนซอย4ตรงนั้น ไปเจอน้องๆเขาเล่นฟุตซอลที่แรกผมก็ไปวิ่งอะนะไปวิ่งไปเดินเดินแล้วก็เห็นก็ที่แรกตั้งใจว่าจะไปเตะตะกร้อแต่ว่า พอดี วันก่อนวันจังหวะมันน้องก็เล่นฟุตซอลแล้วผมก็เลยเขาชวนผมก็เลยลองเข้าไปยืนประตูดู ก็มันก็สนุกดีว่ะ <laughs> จนทำให้ผมรู้สึกว่าเล่นฟุตบอลดีกว่า <laughs> ไปเล่นฟุตซอลดีกว่ามันสนุกมันได้บางทีเราก็ขึ้นไปไล่กับเพื่อนเขาบ้างนะสักนิดสักหน่อยแต่ว่า เราก็ไม่ได้เล่นเป็นนะพูดตามตรงว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นบอลเป็นหรอก <laughs> แต่เล่นกับเด็กๆได้นะเพราะว่าเล่นแต่ว่าเขาเล่นแบบจริงจังเราก็คงเล่นไม่ได้หรอกไปนั่งดูนะ แต่ว่าผมพบอย่างหนึ่งว่าคือพอเราเข้าไปเล่นกีฬาแบบประเภทฟุตบอลหรือฟุตซอลกีฬาที่มันมีการแข่งขันแล้วบางทีมันทำให้เกิด ความเพลิดเพลินนะแล้วก็มันเป็นความก็เรียกว่าความสนุกอีกแบบนึงก็เรียกว่าเป็นการผ่อนคลายอีกแบบนึงมันบางทีมัน ไม่เหมือนการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีการวิ่งมันก็เป็นอีกแบบนึงกีฬาที่มันเป็นการแบบว่าจำเจแล้วก็ฝึกสมาธิเรานะการวิ่งไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็เป็นการฝึกสมาธิเราเป็น แต่ว่าพอเรามาเล่นบอลนี่ผมว่ามันก็สนุกอีกแบบนึงช่วงนี้ก็เลยติดฟุตบอลไปนะฟุตซอลนะครับ แล้วก็ ที่เขามาพูดก็คือว่าจริงๆก็ผลที่ผมบอกแล้วคือว่า ไม่อยากให้พวกเราละเลยเรื่องของการออกกำลังกายนะเพราะว่าเราควรจะควบคุมร่างกายของเราให้มีรูปร่างที่มันไม่อ้วนท้วนจนเกินไปนะไม่ใช่ว่าเราจะเป็นนักกีฬาจน สร้างมัดกล้ามเนื้อให้มันดูใหญ่นะแต่ว่าการมีสุขภาพที่ดีมันคือการออกกำลังกายเพื่อให้เรามีรูปร่างที่สมส่วนด้วยนะมันจะคือให้เราหลีกเลี่ยงโรคที่เขาเรียกว่าโรคอ้วนนะ เพราะว่าถ้าเราเข้ากลุ่มที่เป็นโรคอ้วนนี้ มันจะทำให้ มีความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคในกลุ่ม NCD นะโรคเบาหวานความดันอะไรนะที่ได้เยอะนะ ครับแล้วก็ เลย อยากจะ ให้ทุกคนเริ่มได้นะผมมาพูดที่อาจจะดูแบบ ไม่นั่นไม่มีประโยชน์เลยนะแต่ว่า ในความคิดของผมนะก็คืออยากให้ทุกคนนั้นหันเข้าหาการออกกำลังกายนะเพราะว่ามันมีผลทั้งทางด้านสภาพร่างกายและว่าจิตใจนะแล้วก็ เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันของเราในการเจ็บป่วยนะบางที ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยที่ดีนะหมายถึงว่า อาการเจ็บป่วยเราจะเป็นหวัดเป็นอะไรมันก็จะช่วยลดไปได้เยอะนะอาการ เจ็บแบบว่าเจ็บคอเจ็บร้อนในอะไรบางทีมันก็จะพวกนี้จะไม่ค่อยได้เป็นนะโอเคนะครับก็เอามาฝากเตือนเพื่อนๆนะเอามาฝากชวนๆแล้วกันนะเผื่อว่า ใครได้เข้ามารับชมแล้วก็เผื่อมีแนวมีจุดคิดที่ว่ามีความคิดหรือว่า ยังไม่มีเวลาที่จะ ไปสู่การออกกำลังกายนะก็อยากจะเชิญชวนนะ ใครที่ไม่เริ่มทีก็เริ่มเดินแล้วเข้าไปดูในสนามไปเดินในสนามก่อนก็ได้นะไปเดินดูสวนหย่อมสวนอะไรหรือว่าสนามกีฬาไปเดินเดินไปวิ่งหรือว่าคนที่เคยเล่นกีฬาอยู่แล้วก็ อยากให้กลับไปสู่การเล่นกีฬาครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ยุ่งกับชีวิตนะยุ่งกับการงานเรื่องของเงินผมว่าทุกคนนะต้องมีหน้าที่อยู่แล้วนะในเรื่องการทำมาการประกอบอาชีพนะแต่ว่าผมว่าถ้าเรารักจริงๆกับการออกกำลังกายนะ ทำได้ครับตอนนี้นะครับฝากไว้ก่อนครับสวัสดีครับ